เรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มีโมเมนต์หวานๆมาให้ชาวด้อมได้ชื่นใจกันอยู่ตลอดค่ะสำหรับแม่แอฟทักษอรและแฟนหนุ่มนนกุลชานนท์
ที่บอกเลยว่าความหวานของคู่นี้มาแรงแซงทางโค้งสุดๆค่ะ โดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็เพิ่งจะควงคู่กันไปถ่ายรายการสามซึ่งแม่แอฟก็ได้เผยว่านนกุลมาเป็นแขกรับเชิญ
แซ่บ
ส่วนแม่แอฟนั้นก็เป็นพิธีกรอยู่แล้ว แต่ก็เป็นเทปที่ได้ถามน้อยมากที่สุด ได้ถามคำถามประมาณ 2 คำถาม ทำหน้าที่พิธีกรปกติ แต่แล้วก็เหมือนแขกรับเชิญไปด้วย ซึ่งใน IG Apple Be Happy ก็ได้ลงภาพนนกุลเป็นชุดที่ไปถ่ายรายการสามแซบค่ะ พร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ด้วยว่าพูดซะหมดเปลือกเลย
พูด
#สามแซบงานนี้ก็ต้องรอติดตามกันในรายการสามแซบเลยค่ะ ว่าที่นนกุลพูดหมดเปลือกเนี่ย เรื่องอะไรแน่ๆเชื่อว่างานนี้ฟินจิกหมอนขาดอย่างแน่นอน
แต่ที่
และใน IG ของแม่แอฟก็ได้ลงภาพที่น่ารักสุดอุ่นค่ะ กับภาพฉลองวันเกิดของน้องปีใหม่ย้อนหลังซึ่งแม่แอฟก็ได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่ามามากแต่ขอลงเก็บไว้ให้เด็กหญิงเอวารินที่ตื่นเต้นมากที่อายุขึ้นเลข2หลัก
เลย
ขอบคุณทุกคนที่ทำให้วันเกิดปีนี้ของน้องปีใหม่มีความสุขและมีความหมายมากๆค่ะ ขอบคุณทุกคำอวยพรและของขวัญทุกชิ้นนะคะ เป็นภาพบรรยากาศน่ารักดีต่อใจสุดๆค่ะ เพราะงานนี้ก็มีครอบครัวของนนกุลพี่สาวและน้องสาวของนนกุลมาร่วมทานข้าวอวยพรวันเกิดให้กับน้องปีใหม่ด้วยค่ะชมคลิปแล้วฝากกดไลค์
อย่าง
กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ